สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอความเหมือนที่แตกต่างนะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเหรียญชาวเขากับเหรียญตราแผ่นดินเป็นเหรียญเดียวกันไหม ไม่ใช่เหรียญเดียวกันนะครับ แต่เหรียญชาวเขาเนี่ย ทำขึ้นเมื่อปีนี้เหรียญชาวเขานะครับจะมีห่วงนะครับ มีรูห้อย ทำแจกเมื่อปี 2506 นะครับ ส่วนนี่ เหรียญตราแผ่นดินเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับทำเมื่อปี 2505 นะครับ จะใกล้เคียงกันด้านหน้าดูสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วน เหรียญ ตราแผ่นดินคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 จะอยู่ด้านบนนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ มีห่วงกับไม่มีห่วงนะครับ ด้านหลังดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆด้านหลังของเหรียญ ชาวเขา นะครับ จะเป็นรูป ประเทศไทยนะครับ มีเส้น ขวางนะครับ มีขวางแล้วก็พิมพ์ตัวเลข 229390 อันนี้เลขนี้ไม่ตายตัวนะครับ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละ เหรียญนะครับ แล้วก็จะเขียนว่าเหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขา ส่วน อีกเหรียญหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้คือเหรียญตราแผ่นดินด้านหลังนะครับ จะเขียนคำว่ารัฐบาลไทยพศ 2505 1 บาท นะครับ นี่ดูกันชัดๆนะครับ เทียบให้ดู ของหายสงสัยแล้วนะครับ นี่ถามเข้ามาว่านึกว่าเป็นเหรียญเดียวกันครับผมไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบนะครับ